โรคทางจิตเวชและปัญหาสุขภาพจิต มีความเกี่ยวข้องกับปัญหาทางสังคมของผู้ป่วยอย่างแยกกันไม่ออก กว่า 50% ของผู้ป่วยจิตเวชมีปัญหาทางสังคมยุ่งยาก ซับซ้อน รุนแรง ดังนั้น การรักษาทางสังคมจึงเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยมีอาการทางจิตที่ดีขึ้น นักสังคมสงเคราะห์ทำงานร่วมกับผู้ป่วยและครอบครัว โดยทำหน้าที่คืนศักยภาพ คืนคุณค่า และคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับผู้ป่วย โดยนักสังคมสงเคราะห์ทำหน้าที่ 1. วิเคราะห์สาเหตุการเจ็บป่วย และวางแผนการดูแลผู้ป่วย โดยวิธีการวินิจฉัยปัญหาทางสังคม 2. การบำบัดทางสังคม มุ่งให้ผู้ป่วยและครอบครัว คลายทุเลาจากความทุกข์ และมีแนวทางการดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม 3. สังคมสงเคราะห์จิตเวชชุมชน เป็นการเตรียมความพร้อมให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตร่วมกับสังคมได้ 4. การพิทักษ์สิทธิ์ เพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึงสวัสดิการ และได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย 5. การช่วยเหลือทางสังคม เช่น การจัดหาที่พัก การประสานหน่วยงานทางสังคม 6. การฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคม เป็นการฝึกทักษะทางสังคม การใช้ชีวิต การประกอบอาชีพ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกพื้นที่ที่มีปัญหาทางสังคม นักสังคมสงเคราะห์ สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยและครอบครัว ให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โดยสามารถติดต่อนักสังคมสงเคราะห์ได้ตามข้อมูลข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ